ในปัจจุบันหากเราพูดถึงหัวลำโพง เรามักจะนึกถึงสถานีรถไฟหัวลำโพง หรือย่านหัวลำโพง ซึ่งจริงๆ แล้วสถานีรถไฟแห่งนี้มีชื่อว่าสถานีกรุงเทพ ส่วนสถานีหัวลำโพงนั้น แต่ก่อนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสถานีกรุงเทพ ซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้ว และกลายเป็นถนนพระรามสี่มุ่งหน้าไปวัดไตรมิตร ซึ่งสถานีที่สาบสูญไปนี้ เป็นสถานีต้นทางของทางรถไฟสายปากน้ำในอดีต ในช่วงปี พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ถึงปี พศ สองพันห้าร้อยสาม ก่อนจะเลิกใช้เส้นทางนี้ไป โดยในอดีตมีสถานีหัวลำโพง และทางรถไฟสายปากน้ำเกิดขึ้นหลังจากที่มีการขุดคลองตรงและถนนตรงในปีพศ สองพันสี่ร้อย และจากบันทึกการตัดถนนตรงมีพูดถึงการขุดคลองผ่านทุ่งหัวลำโพง ส่วนเรื่องการเรียกชื่อหัวลำโพง เพี้ยนเป็นวัวลำพองนั้น เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นที่ชาวต่างชาติออกเสียงชื่อนี้เพี้ยนไป โดยมีการบันทึกความผิดเพี้ยนนี้ในหนังสือที่พระยาไพศาลศิลปศาสตร์ เจ้ากรมตรวจการศึกษาในกระทรวงธรรมการ ลงวันที่ สี่ กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระราชหัตถเลขานี้ทรงแสดงถึงความห่วงใยในการเรียกชื่อสถานที่ต่างๆ มีความตอนหนึ่งว่า การเช่นนี้มีจนกระทั่งในกรุงเทพ เช่น หัวลำโพง ฝรั่งเรียกไม่ชัด ไทยเราพลอยเรียกตามว่าวัวลำพอง นี่เป็นเรื่องที่ควรจะฟาดเคราะห์จริงๆ ในวิทยาจารย์มีเรื่องเช่นนี้มากหลายแห่ง แต่ไม่ได้จดจำไว้ที่สำหรับจะยกขึ้นกล่าวในเวลานี้ นี่แสดงให้เห็นว่าชื่อหัวลำโพงนั้นถูกเรียกเพี้ยนโดยชาวต่างชาติกลายเป็นวัวลำพอง จนเวลาผ่านไปนานเข้า และชาวบ้านก็เรียกผิดตามชาวต่างชาติไปด้วย จากคำพูดปากต่อปากและประวัติศาสตร์ที่ค่อยๆ ลบเลือนทำให้เรื่องราวบางอย่างผิดเพี้ยนไปจากเดิม